สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 13 มีนาคม 2566 ครับมีรายงานข่าวจากทางด้านในส่วนของวิโอเรล เซนาอุตาน ผู้บัญชาการตำรวจของมอลโดวาได้ออกมาบอกนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้ายับยั้งแผนการของกลุ่มผู้คนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียที่กำลังหาทางก่อความไม่สงบในการประท้วงซึ่งจัดโดยองค์กรที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาชนทางด้านผู้บัญชาการตำรวจของมอลโดวานั้นเปิดเผยนะครับว่าพวกเขาเคลื่อนไหวหลังจากได้รับข้อมูลว่าองค์กรที่จัดตั้งโดยหน่วยพิเศษของรัสเซียพยายามที่จะทำลายเสถียรภาพภายในประเทศผ่านการชุมนุมประท้วงตำรวจนั้นไปจับกุมสมาชิกของเครือข่ายที่นำโดยชาวมอลโดวาเชื้อสายรัสเซียก่อนที่การประท้วงต่อต้านรัฐบาลจะเกิดขึ้นเนี่ยครับในวันที่ 12 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาโดยมีชายผู้ต้องสงสัยนำตัวมาสอบปากคำทั้งหมด 25 คนด้วยกันในจำนวนนี้ 7 คนถูกควบคุมตัวเอาไว้สมาชิกเครือข่ายดังกล่าวรวมถึงนักสร้างความแตกแยกซึ่งบางคนนั้นเป็นชาวรัสเซียและผ่านการฝึกฝนมาเพื่อสร้างความวุ่นวายโดยเฉพาะโดยพวกเขาได้สัญญาว่าจะได้รับเงินจำนวน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับการก่อความวุ่นวายครั้งใหญ่ในการประท้วงที่เกิดขึ้นในมอลโดวา ทั้งนี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มความเคลื่อนไหวเพื่อประชาชนจัดการประท้วงหลายครั้งเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลมอลโดวาแบกรับค่าเชื้อเพลิงของประชาชนในฤดูหนาวทั้งหมดและเรียกร้องไม่ให้รัฐบาลพาประเทศเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน กลุ่มความเคลื่อนไหวเพื่อประชาชนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพรรคชอของอิสฮานชอฝ่ายหนุนรัสเซียที่ปัจจุบันเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีทุจริตคอร์รัปชันยังเรียกร้องให้ประธานาธิบดีไมอาซาดูผู้ฝักใฝ่ฝ่ายยุโรปลาออกจากตำแหน่งด้วยความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีไมอาซาดูนั้นเนี่ยครับเคยออกมาบอกว่ายังมีกระบวนการในการที่เกิดความพยายามในการจะล้มรัฐบาลของเขารวมถึงนำพาประเทศนั้นเนี่ยเข้าไปสู่ความขัดแย้งที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัสเซียได้ออกมาประกาศล่าสุดเนี่ยครับว่ายุติในการที่จะรับรองเรื่องของข้อกฎหมายที่เป็นพันธสัญญาระหว่างทางด้านมอลโดวากับทางด้านทรานนิเตรียจนหลายฝ่ายนั้นก็หวั่นวิตกนะครับว่ากลุ่มที่เป็นพวกฝักใฝ่ฝ่ายรัสเซียที่อยู่ในทรานนิเตรียนั้นอาจจะจับอาวุธขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะขอแยกตัวออกจากมอลโดวาอย่างเป็นทางการนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อทางด้านวิโอเรล เซนันอุตานผู้บัญชาการตำรวจของมอลโดวานั้นออกมาบอกนะครับว่ามีกระบวนการเคลื่อนไหวในการจัดการและก็การก่อความไม่สงบในประเทศมอลโดวาซึ่งก่อตัวโดยฝ่ายต่อต้านรัฐบาลนั่นเองหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ